ถ้าจะพูดถึงซูเปอร์ฮีโร่ที่ไม่มีพลังเหนือมนุษย์อย่างซูเปอร์แมนหรือมีความเร็วเหนือแสงอย่างเดอะแฟลชผมเชื่อว่าหลายคนคงจะนึกถึงชายที่คอยออกมาปราบอาชญากรรมที่มาพร้อมกับชุดค้างคาวที่น่าเกรงขามใช่แล้วครับวันนี้เราจะมาพูดถึงอัศวินรัตติกาลแห่งเมืองกอตแธม Batman Batman นะครับคือตัวละครจากหัวหนังสือค่าย ดี ซี Comics ปรากฏตัวครั้งแรกใน Detective Comics ฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด ในปี หนึ่งเก้าสามเก้า โดยศิลปินผู้วาดอย่างบ๊อบเคนและนักเขียนอย่างบิลฟิงเกอร์ได้ร่วมกันสร้างขึ้นมาจนในที่สุดก็ได้รับความนิยมอย่างมากจนทำให้เกิดทีวีซีรีส์รวมไปถึงหนังทำเงินตามมาเรามาดูกันดีกว่าครับว่าตลอดเวลาที่ผ่านมามีใครกันบ้างที่ได้เข้ามารับบทบาทนี้กันในปี หนึ่งเก้าสี่สาม ในยุคที่ทีวีเป็นขาวดำได้มีการสร้างทีวีซีรีส์ชุด Batman ขึ้นมาโดยได้เลวิสวิลสันเข้ามารับหน้าที่เป็น Batman ในยุคแรกๆต่อมาในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า ได้มีการสานต่อทีวีซีรีส์ชุด Batman อีกครั้งโดยใช้ชื่อว่า Batman and Robin และได้โรเบิร์ตโรเบรี่เข้ามารับหน้าที่นี้เป็น Batman นั่นเองหลังผ่านยุคทีวีขาวดำมาสู่ทีวีจอสีในปี หนึ่งเก้าหกหก ได้มีการสร้างหนังโดยใช้ชื่อว่า Batman The Movie และได้อดัมไวท์เข้ามานำแสดงและยังมีทีวีซีรีส์ของ Batman ที่ต่อเนื่องกันตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกหก ไปจนถึงปี หนึ่งเก้าหกแปด เลยทีเดียวเวลาก็ได้ผ่านไปจนถึงปี หนึ่งเก้าแปดเก้า Batman ได้กลับมาพร้อมกับความยิ่งใหญ่ในจอภาพยนตร์โดยผู้กำกับอย่างทิมเบอร์ตันและนักแสดงนำอย่างไมเคิลคีตันที่ได้เข้ามารับบทนี้นะครับหลังจากนั้นจนมาสู่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ทั้งคู่ได้ร่วมงานกันอีกครั้งใน Batman Return แต่ความนิยมก็สู้ไม่ได้เท่ากับหนังภาคก่อนเท่าที่ควรนะครับต่อมาในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ได้มีการเปลี่ยนโทนหนังให้เด็กสามารถเข้าถึงได้มากขึ้นจึงได้มีการปรับเปลี่ยนกันยกใหญ่รวมไปถึงนักแสดงนำด้วยจนมาได้วาลคิลเมอร์เข้ามารับหน้าที่นี้ในภาค Batman Forever ซึ่งรายได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแต่สวนทางกับคำวิจารณ์พอสมควรจนมาถึงปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ที่หลายๆคนคงจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า Batman ภาคนี้เนี่ยเป็นภาคที่ออกมาได้ไม่ดีเลยก็ว่าได้นั่นก็คือ Batman and Robin ซึ่งมีนักแสดงดังๆจากยุคนั้นเข้ามาเล่นมากมายนะคะอาทิเช่นจอร์จคลูนีที่รับบทเป็น Batman หรืออาร์โนชวาสเนเกอร์ที่มารับบทเป็นมิสเตอร์ฟรีซนั่นเองครับหลังจากผ่านช่วงเวลาอันน่าเศร้ามาได้นะฮะหนัง Batman ได้กลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่โดยผู้กำกับอย่างคริสโตเฟอร์โนแลนเข้ามาคุมงานในครั้งนี้แถมยังได้ Batman เวอร์ชันที่หลายคนชื่นชอบกันอย่างคริสเตียนเบลโดยสร้างออกมาทั้งสามภาคด้วยกันเริ่มมาที่ Batman Begins ในปี สองพันห้า The Dark Knight ในปี สองพันแปด และ The Dark Knight Rises ในปี สองพันสิบสอง ต่อมาได้มีโปรเจกต์ใหญ่ของทาง Warner Brothers ถึงทำให้ Batman ได้กลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ได้มาแค่คนเดียวครับ เขามาพร้อมกับซูเปอร์ฮีโร่ขวัญใจมหาชนอย่างซูเปอร์แมนใน Batman versus. Superman Dawn of Justice ในปี สองพันสิบหก โดยได้เบน เอฟเฟล็กเข้ามารับบทเป็น Batman นั่นเอง รวมไปถึงหนังรวมซูเปอร์ฮีโร่ของทางค่าย ดี ซี นั่นก็คือ Justice League ในปี ส องพันสิบเจ็ด นั่นเองครับ และล่าสุดอัศวินรัตติกาลได้กลับมาอีกครั้ง โดยได้โรเบิร์ตแพตติสันเข้ามารับหน้าที่นี้ในเรื่อง The Batman มารอดูกันดีกว่าครับว่า Batman ที่รับบทโดยโรเบิร์ตแพตติสันจะสามารถเข้าไปอยู่ในใจของใครหลายคนได้หรือไม่ ถือว่าบทบาทนี้ก็ได้นักแสดงที่มีความสามารถเข้ารับหน้าที่นี้หลายต่อหลายคนเลยทีเดียว ทุกคนชอบ Batman ในเวอร์ชันไหนกันบ้าง สามารถ Comment พูดคุยกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกด like กด Share พวกเราด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ